สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนำท่านสมาชิกนะครับมาดู หุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่หลายท่านก็มีความสนใจเพราะว่า ช่วงนี้นะครับ ราคาหุ้นนะครับมีการก้าวกระโดดขึ้นมานะครับ เกือบเท่าตัวทีเดียวครับนะฮะทำให้ นักลงทุนหลายท่านก็มีความสนใจนะครับในเรื่องของพื้นฐานนะครับในเรื่องของกราฟทางเทคนิคว่า หุ้นตัวนี้มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงนี่นะครับมีอะไรนะครับ เปลี่ยนแปลงพื้นฐานหรือเปล่านะครับแล้วก็มีอะไรที่มีความโดดเด่นหรือเปล่านะครับนะฮะเดี๋ยวผมนำท่านสมาชิกมารู้จักธุรกิจเขานิดนึงนะครับหุ้นตัวนี้ก็คือ STA นะฮะท่านสมาชิกครับก็คือศรีตรังเอโกรนะครับ บริษัทเขาเนี่ยนะครับก็ทำการ ทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของยางนะครับยางธรรมชาตินะครับ มีการผลิตภัณฑ์เรื่องของยางธรรมชาตินะฮะเป็นธุรกิจต้นน้ำนะครับ มีสินค้าสำเร็จรูปอันนี้จะเป็นธุรกิจกลางน้ำนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นเขายังจัดจำหน่ายนะสิ่งที่เขาผลิตได้ก็เป็นปลายน้ำนะครับอีกทีหนึ่งแล้วก็มีการเข้าไปร่วมลงทุนกับบริษัทอื่นๆอีกเยอะพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะบริษัทนี้ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนหลายท่านก็จับตาก็คือศรีตรังโกลบตรงนี้ก็คือที่เขาผลิตถุงมือยางนะครับ ใช้ในทางการแพทย์นะครับแล้วก็ใช้ในทางอุตสาหกรรมนะฮะตรงนี้ก็เป็นบริษัทที่ทำถุงมือก็อันดับต้นๆในประเทศนะครับ ผมให้ไปดูงบการเงินนิดนึงนะครับเพื่อเป็นไอเดียในการลงทุนนะครับงบการเงินของ ศรีตรังนี่นะครับก็จะมีลักษณะเหมือนกับสินค้าโภคภัณฑ์นะครับท่านสมาชิกครับก็คือบางปีก็ขาดทุนบางปีก็กำไรนะครับอย่างเช่นในปี58เนี่ยนะฮะก็มีกำไรที่พันล้านนะครับโดยประมาณนะครับส่วนปี59ปี60นี่นะครับก็ขาดทุนนะฮะเห็นไหมฮะปี62ก็ขาดทุนนะครับปี61ได้กำไรนะนั่นก็กระโดดขึ้นกระโดดลงนะครับทำให้การลงทุนนะครับในลักษณะที่ถือยาวนะครับ บางท่านก็คิดว่าอาจจะได้ capital gain เยอะเนี่ยแต่บางทีไม่ใช่นะครับเพราะบางปีก็ขาดทุนนะฮะทำให้ราคาหุ้นก็ดิ่งลงตามพื้นฐานนะครับบางปีก็กำไรก็ วิ่งขึ้นก็เหมือนกับปีนี้นะฮะก็คือกำไรเขาได้กำไรแล้วก็ ราคาหุ้นก็วิ่งขึ้นไปด้วยนะฮะนักลงทุนบางท่านก็เข้าผิดจังหวะนะครับเข้าไปช่วงที่ เขาได้กำไรลักษณะพวกนี้ครับแล้วก็ราคาหุ้นมันวิ่งขึ้นนะครับก็เข้าไปเทรดเข้าไปอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการติดหุ้นติดอะไรได้นะครับก็ต้อง มีความระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะในตรงนี้นะครับ ถามว่ารายได้เข้ามาจากไหนบ้างนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาจากผลิตภัณฑ์ยางแท่งนะครับก็ร่วมๆกับ 60% โดยประมาณนะครับนอกจากนั้นก็มีถุงมือยางนะครับประมาณ 20% นะครับแล้วก็รายได้จากผลิตภัณฑ์ยางรมควันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10% นะครับโดยประมาณนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นรายได้อื่นๆอีกนิดหน่อยนะครับในบริษัทที่เข้าไปร่วมลงทุนนะครับ ผมให้ดูความต้องการ ยางนะครับธรรมชาติของโลกนะฮะตั้งแต่ปี 54 จนถึงปี 63 เนี่ยจะสังเกตว่านะครับมันก็มีการเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่ว่าไม่มากนะครับอย่างเช่นในปี 54 นะครับมี ปริมาณของอุปสงค์นี่นะครับอยู่ประมาณสัก 11 นะครับนะล้านตันนะครับ ส่วนปี 63 นี่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 14 ล้านตันโดยประมาณนะครับสังเกตว่า มันก็เพิ่มขึ้นไม่มากเท่าไหร่ก็คือว่าสัดส่วนไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรนะครับที่มีลักษณะของดีมานที่สูงขึ้นผิดปกตินะครับแต่ปีนี้นะครับปี 63 เนี่ยบังเอิญว่านะครับมันมีการระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับนะฮะ ทำให้ลักษณะของดีมานนะครับ ที่จะต้องการใช้โดยเฉพาะถุงมือยางที่เป็น ทางการแพทย์นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับมันมีความต้องการสูงขึ้นเป็นพิเศษนะครับทำให้ออเดอร์ตรงนี้เข้ามาเยอะนะฮะบริษัทก็เลยรับรู้กำไรตรงนี้เยอะนะฮะนั้น ในปีนี้เองเนี่ยบริษัทก็เลยพลิกนะครับจากการขาดทุนปี 62 นี่นะครับมาเป็นกำไรในไตรมาส 1นะครับเดี๋ยวผมเอางบการเงินในปี 63 นะฮะซึ่งเป็นไตรมาส 1เนี่ยมาให้ท่านสมาชิกได้ดูนะครับ อันนี้เป็นความต้องการนะครับถุงมือยางทั่วโลกนะครับอันนี้เป็นการคาดการไว้นะครับ ยังไม่มีปี 63 นะครับแต่คิดว่ามันคงมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่น ในปี 60 เนี่ย 10% เพิ่มขึ้นนะครับในปี 61 เนี่ยเพิ่มขึ้น 15% นะครับส่วนในปี 62 เนี่ยก็เพิ่มขึ้น 12% นะครับแต่ถ้าคาดหมายปีนี้เนี่ยก็อาจจะสูงขึ้นนะผมคิดว่าน่าจะแตะ 20% ได้เพราะว่าพอดีว่ามันมีการระบาดของไวรัสอย่างที่ท่านสมาชิกได้ทราบนะครับ อันนี้เป็นสัดส่วนกำลังการผลิตนะฮะของกลุ่มศรีตรังนะครับก็จะเห็นว่ากำลังการผลิตของเขาเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับอย่างในปี 59 เนี่ย 19% นะครับมาปี 63 เนี่ย 20.4% นะฮะถ้าเทียบกับอะไรครับอุปทานยางธรรมชาติของโลกนะซึ่งเป็นล้านตันเนี่ยนะฮะเขาก็สามารถผลิตได้ ผมถือว่าก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับก็เป็นบริษัทที่ทำการผลิตยางเนี่ยนะถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นงบการเงินในปี 63 นะครับสิ่งที่ผมจะให้ดูก็คือว่าเทียบกับไตรมาสเดียวกันในปี 62 นี่นะครับจะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะอย่างเช่นรายได้จากการขายและการบริการอย่างนี้นะครับ ปี 62 นี่นะครับไตรมาส 1 นี่นะฮะอยู่ประมาณ 14,000 ล้านนะครับแต่พอไตรมาส 1 ในปี 63 เนี่ยก็กระโดดขึ้นมาเป็น 17,000 ล้านนะครับนะถ้าเทียบเป็น year on year ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 17.6% นะครับถ้าเทียบกับ Q4 ปี 62 นะครับก็เพิ่มขึ้นมาทั้งหมด 17.5% นะครับรวมถึงกำไรด้วยนะครับ การดำเนินงานต่างๆเช่นในปี 62 นี่นะครับขาดทุนเห็นไหมครับอย่างที่ผมเอามาโชว์ครั้งที่แล้วเนี่ยนะขาดทุนไป433 ล้านนะครับพอไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ยก็กระโดดเป็นกำไรขึ้นมานะ 1,100 ล้านนะเห็นไหมฮะงั้น ลักษณะพวกนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่า กำไรก้าวกระโดดนะหมายถึงว่ามันเป็นช่วงจังหวะพอดีที่ความต้องการใช้โดยเฉพาะถุงมือยางมันเพิ่มขึ้นทั่วโลกนะครับก็เลยทำให้ผลประกอบการตรงนี้นะครับก็มีการ เติบโตโดดเด่นนะครับก็ส่งผลให้ราคาหุ้นก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับตามพื้นฐานของเขานะครับ อันนี้ผมให้ดูรายได้ตามสายผลิตภัณฑ์นะครับก็หน่วยเป็นล้านบาทนะครับลองดูนะครับยางแท่งนะครับ ในไตรมาส1ปี62นี่นะครับ 9,300 ล้านนะครับในปี63ไตรมาส1นี่นะครับ 11,000 ล้านนะครับเห็นไหมฮะมันเพิ่มขึ้นมาตั้ง 23.8% นะครับนะเทียบอันนี้เป็น year on year นะครับถ้าเป็น Q on Q เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาทั้งหมด 22.5% นะครับส่วนถุงมือยางนี่นะครับเห็นไหมครับนะ year on year เนี่ยเพิ่มขึ้น 26.1 นะครับค่อนข้างโดดเด่นนะครับแล้วก็ Q on Q เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น 20.2 นะครับนะก็เป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทนะครับพลิกจากขาดทุนในปี 62 นะครับมาไตรมาส 1 ก็พลิกมาเป็นกำไรนะครับยางรมควันนะครับเพิ่มขึ้น 7% นะฮะอันนี้เป็น Q on Q แล้วก็แต่ว่าลดลงนะครับ year on year นี่มีการลดลงเห็นไหมฮะฉะนั้น มันไม่มีความโดดเด่นในเรื่องของการเพิ่มขึ้นชัดเจนยกเว้นนะฮะส่วนของยางแท่งกับถุงมือยางอันนี้จะมีการเพิ่มขึ้นนะถ้าเทียบ Q on Q กับ year on year เนี่ยเพิ่มขึ้นมีความโดดเด่นนะตัวเลขก็เกิน 20% ทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้บริษัทได้กำไรตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็พลิกมาเป็นกำไรในไตรมาส 1 ปี 63 ถ้าเทียบกับไตรมาส 4 นะครับในปี 62 ที่เขาขาดทุนนะครับ กำไรขั้นต้นนะครับแล้วก็กำไรปรับปรุงอันนี้ผมให้ดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับตั้งแต่ Q1 นะครับปี 62 นะครับ Q2 ปี 62 Q3 Q4 นะครับจนถึง Q1 เห็นไหมฮะกำไรมันมีการก้าวกระโดดขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่ประมาณ 16.4% ทีเดียวนะครับนั้นถ้าเทียบกันเรียกว่า Q ต่อ Q ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ปีนี้ก็เลยว่า ราคาหุ้นก็เลยพุ่งซีลิ่งนะครับก็คือว่ามันขึ้นในปริมาณที่ค่อนข้าง overheat ก็เพราะเหตุนี้นะครับ ผมให้ดูกราฟทางเทคนิคนะครับนิดหนึ่งนะครับนี่เป็นกราฟ day นะฮะท่านสมาชิกจะเห็นว่าแท่งเทียนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเกิด Golden Cross นะครับนะ เห็นเลขอันนี้วันที่20นะครับ20 เมษายนนะครับตรงนี้นะครับมีการเกิด Golden Cross นะครับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยตัดกันโดยสมบูรณ์นะครับ3เส้นนะครับทำให้กราฟเป็นขาขึ้นมาตั้งแต่วันที่20นะครับเดือนเมษายนเห็นไหมครับหลังจากนั้นก็วิ่งขึ้นมาเรียกว่าแรงทีเดียวครับล่าสุดเนี่ยก็ เกือบ18บาทนะฮะอยู่ที่ 17.7 นะครับจากราคาที่ต่ำสุดตรงนี้ครับราคา9บาทเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเกือบเท่าตัวเลยนะครับนะท่านสมาชิกท่านใดที่เข้าไปเก็บหุ้นตรงนี้ได้ก็ถือว่าได้กำไรเรียกว่าเกือบเท่าตัวทีเดียวนะครับก็ เป็นสิ่งที่นักลงทุนหลายท่านนี่ก็ถามมาทำไมมันขึ้นแรงเหลือเกินนะครับก็ ผลจากการประกาศงบการเงินออกมาจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าคาดการไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วแหละว่าเมื่อมีการระบาดของไวรัสเนี่ยฮะถุงมือยางนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาใช้อยู่แล้วก็ปริมาณเนี่ยค่อนข้างเยอะนะถ้าใครซื้อตรงนั้นไปเนี่ยนะครับแล้วก็รอถือรอสักพักหนึ่งนะครับพอถึงตรงนี้เนี่ย take profit ไปเนี่ยได้กำไรค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ อันนี้เป็นกราฟ week นะท่านสมาชิกครับก็เกิดแท่งเทียนเขียวขึ้นมาเลยแล้วก็ลักษณะของ MACD ก็อยู่ในแดนบวกนะครับก็บ่งบอกว่าแรงซื้อก็คงจะมีอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็แนวต้านของเขาถัดไปเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก18 บาทกว่าๆนะครับจนถึง19 บาทแถวนี้ครับนะถัดไปก็คงจะเป็น22 บาทนะครับแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยนะครับจุดสูงสุดที่เขาเคยทำได้เนี่ยก็พุ่งขึ้นไปเกือบ28 บาททีเดียวนะครับท่านสมาชิกนะครับ นี่เป็นกราฟมันนะฮะท่านสมาชิกครับกราฟมันนี่นะครับเราจะเห็นจุดสูงสุดของเขานะครับ ที่เคยเกิดขึ้นนะในปี 2011 นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ 39.7 เลยนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 17.7 นะครับถ้าถามว่าโอกาสที่หุ้นเนี่ยมันจะขึ้นไปไหมนะครับก็มีโอกาสนะเพราะว่าลักษณะของ MACD นะครับมันขึ้นไปอยู่ในแดนบวกแล้วนะครับนะแนวต้านถัดไปเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะประมาณ19 บาทนะตรงนี้นะฮะผ่านไป19 บาทก็จะขึ้นไปตรงนี้ครับประมาณ24 บาทนะในกราฟเมื่อกี้ที่เป็นวีคก็ประมาณ22 บาทนะครับนะก็ขึ้นไปถัดไปก็จะเป็น32 บาทโดยประมาณแล้วก็ขึ้นไป test high เดิมแต่ ลองดูนะฮะว่ามันผ่านอีกตั้งหลายแนวต้านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่าลืมว่านะครับ หุ้นที่เป็น ยางเกี่ยวกับยางพวกนี้นะครับเป็นหนึ่งในลักษณะของหุ้นโภคภัณฑ์คล้ายๆกับน้ำมันถ่านหินอะไรพวกนี้ครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อ demand มันลดลงเนี่ยนะครับราคาหุ้นก็จะตอบสนองในท้ายที่สุดนะครับทำให้ผมมีความกังวลเหมือนกันว่านะครับใครไปลงทุนในช่วงนี้นะครับอาจจะต้องมีความระมัดระวังนิดนึงแต่ยังไงก็ตามนะครับถ้าเราดูทางเทคนิคจริงๆนะครับกราฟ day ของเขาเนี่ยเป็นกราฟขาขึ้นนะครับจุดที่เป็นแนวรับนะฮะก็คือเส้นสีเหลืองตรงนี้คือเส้นค่าเฉลี่ย20 วันนะครับซึ่ง เนื่องจากว่าแท่งเทียนเนี่ยมันดีดตัวขึ้นไปนะครับลักษณะทิ้งแก็บไว้สูงมากอย่างเช่นนี้มันอยู่ที่ประมาณสัก เกือบ16 บาทตรงนี้มัน ขึ้นไปนู่นแล้วครับเกือบ18 บาทเลยเห็นไหมฮะมันขึ้นไปค่อนข้างสูงนะทำให้การไล่ราคานี่นะครับ ใช้สำหรับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นนะครับแต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะครับนะถ้ามีความมั่นใจนะครับว่าหุ้นมันจะไป ถึงจุด peak เดิมอย่างน้อยเนี่ยก็ประมาณยิ่งเกิน 26 นะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่ดูในกราฟมันเห็นไหมฮะขึ้นถึง 39.7 นะฮะเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยก็บอกยากทีเดียวครับท่านสมาชิกเพราะว่าเขาเป็นหุ้นโภคภัณฑ์นะครับงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคายางมันเกิดการเปลี่ยนนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ความต้องการการใช้ถุงมือยางมันลดลงนะครับนะฮะหรือว่าลักษณะของอัตราแลกเปลี่ยนนะซึ่งตอนนี้เงินบาทมันอ่อนค่าลงจากเดิมนะครับเพราะว่าตอนที่เงินบาทแข็งค่าเนี่ยเขาก็ขาดทุนเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ย ความแน่นอนจะน้อยมากนะครับแล้วก็ ใครจะลงทุนระยะยาวนี่ก็คิดหนักนิดนึงนะแต่ถ้าลงทุนระยะสั้นเนี่ยแล้วมองว่าเป็นการ trading เนี่ยนะครับผมก็คิดว่าก็น่าจะพอทำได้เพราะว่าในกราฟ ที่เป็นกราฟก่อนหน้านี้ก็คือกราฟ day นี่นะครับท่านสมาชิกครับเห็นไหมครับกราฟ day เนี่ยมันเป็นกราฟขาขึ้นนะเป็นกราฟขาขึ้นชัดเจนนะครับมีการเรียงตัวของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับแต่การไปไล่ราคาเช่น ไล่ราคาไปเรื่อยๆแล้วเราออกไม่ทันในนี้มันจะแย่ตรงนั้นขอให้ตั้ง stop loss แล้วกันนะครับนะใครตั้ง stop loss 10% 20% เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะยอมรับได้ที่เท่าไหร่นะครับแต่ในฐานะที่ อย่างผมลงทุนนะครับ ศรีตรังเนี่ยนะครับผมก็จะคงจะไม่ลงทุนในช่วงที่มีข่าวดีนะครับก็คงจะรอประมาณนี้ครับถ้าเป็นไปได้นะครับนะฮะแต่ว่าโดยส่วนตัวก็ไม่ได้ถือหุ้นตัวนี้นะครับนะฮะก็คงจะเป็นข้อมูลพอคร่าวๆนะครับเพื่อจะให้ท่านสมาชิกนะครับพิจารณานะครับในการลงทุนนะครับนะหากท่านใดที่มีข้อคอมเมนต์ต่างๆนะครับก็สามารถนะทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะครับผมก็จะพยายามตอบคำถามให้นะครับนะฮะ ขอให้โชคดีในการลงทุนครับท่านสมาชิกครับสวัสดีครับ